ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตร10ล่างแบบเน้นๆให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ10ล่างแบบ3ตัวนะฮะมา1ตัวมาชัวร์ๆตามสูตรนะครับแล้วก็ผมก็ใช้จริงด้วย นะครับสมาชิกนะใช้จริงยังไง นะครับเดี๋ยวผมเอามาเทียบชุดสรุป ผมให้ช่วงท้ายๆนะสมาชิกนะ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ แล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวของสมาชิกเองนะฮะ ใครที่ยังไม่เห็นชุดสรุปผมนะฮะสรุปทั้ง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะผมสรุปให้ไปแล้วสำหรับช่องนี้ช่องแอดทร ชาแนลนะฮะ คลิปเมื่อวานนี้นะฮะใครที่ยังไม่รู้ว่าผม สรุปหวยให้ชุดไหนในช่องแอดทร ชาแนลก็ไปย้อนดูได้นะคลิปเมื่อวานนี้ผมลงให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสูตรเสริมให้สูตรเสริมผมแต่ผมใช้จริงนะฮะ10ล่าง3ตัวนี้ผมใช้จริงในชุดสรุป นะครับ เอามาดูกัน สูตร10ล่าง นะครับ เดี๋ยวมีวิธีทำให้เหมือนเดิมนะสมาชิกนะสูตร10ล่างงวดแรกนะฮะได้เลข7เลข9เลข1นะฮะได้เลขคี่791ผลออก10นะครับ ก็ มาที่เลข1นะที่หลัก10ล่างนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่1นะครับถูกงวดที่1ต่อกันงวดที่2นะสมาชิกนะงวดที่2ไฮไลท์สีไว้สักหน่อยหนึ่งนะสมาชิกนะ <coughs> งวดที่2นะครับสูตร นะครับ ได้เลขคี่นะฮะ135นะครับผลออก58ก็เลข5นะครับก็มาที่หลัก10ล่างตามสูตรนะถูกเป็นงวดที่2นะถูกงวดที่2นะครับ สูตรนี้นะครับ มาจริงตามนี้แล้วก็จะเป็นสูตร10ล่างเลขคู่หรือเลขคี่ด้วยนะสมาชิกนะก็จะมีได้2อย่างเลย2แบบนะสำหรับสูตรนี้10ล่างคู่คี่ แล้วก็ มา3ตัวมา1ตัวด้วยนะครับเอางวดที่3นะฮะสูตรหลัก10ล่างงวดนี้ได้680ได้เลขคู่นะครับก็ดอก09นะครับก็ เลข0นะครับก็มาที่หลัก10ล่างตามสูตรนะถูกเป็นงวดที่3นะครับสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่3สูตรนะครับเป็นเพียงการคาดเดานะฮะ ล่วงหน้านะฮะฉะนั้น นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกดีๆเด้อสมาชิกเด้อแต่ส่วนผมใช้จริงแน่นอนสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวผมมาเทียบให้ นะครับ กับชุดสรุปผมช่วงท้ายๆนะฮะเอางวดที่ 4 นะครับงวดที่ 4 สูตร 10 ล่าง นะเน้นๆ802นะฮะ802 มาที่ 10 ล่างตัวหนึ่งแน่นอนนะครับได้เลขคู่ด้วยวันนี้เลขคู่ พอดอก06อ่ะเลขคู่แล้วก็มาที่เลข0นะฮะตามสูตร นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่4นะครับสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่4ตามสูตร นะครับ อ่ะ มาต่อกันงวดที่5นะฮะงวดที่5สูตรนะฮะ10ล่างแบบเน้นๆ3ตัวมา1ตัวนะได้เลขคู่นะฮะได้024นะฮะพ้นออก02อ่ะงวดนี้ก็มาครบเลย02แต่ก็ นะครับ เอาที่ ตัวเดียวคือเลข10ล่างก็คือเลข0นะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่5ครับ5งวด5งวดรวดนะสมาชิกนะ ตามสูตร นะครับช่วงนี้นะสมาชิกนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ อากาศก็จะแปรปรวนนะฮะก็ให้สมาชิกระวังสุขภาพกันด้วยระวังเป็นอย่าเป็นไข้เป็นหวัดอะไร นะถ้าเป็นก็กินยา ไว้นะฮะสมาชิกนะ <coughs> เป็นห่วงสุขภาพสมาชิกทุกๆท่านนะฮะเอางวดที่6นะฮะงวดที่6สูตรหลัก10ล่างแบบเน้นๆฮะได้เลขคี่นะฮะงวดนี้ได้791นะครับผลออก92นะครับอ่ะเลข9นะครับก็มาที่ หลัก10ล่างตามสูตรนะฮะถูกเป็นงวดที่6นะ6งวดรวดแล้วนะสมาชิกนะ6งวดรวด งวดนี้จะได้เลขคู่หรือเลขคี่นะแค่3ตัวนะฮะถ้าเป็นเลขคี่3ตัวมา1ตัวถ้าเป็นเลขคู่ก็3ตัวมา1ตัวนะครับ อ่ะ งวดที่ผ่านมานะฮะสูตรหลัก10ล่าง3ตัวมา1ตัวได้เลขคู่ฮะ เลขคู่มันจะมีทั้งหมด5ตัวนะฮะ เลขคู่มี0มี4มี6มี8ฮะ ตามสูตรนี้ เลขคู่ ตัดทิ้งไป2ตัวก็จะเหลือ3ตัวก็จะเหลือ4 6 8นะครับพ้นออก6 1งวดที่ผ่านมาพูดถึงงวดที่ผ่านมานะฮะ ครับก็ มาที่เลข6ที่หลัก10ล่าง นะ3ตัวมา1ตัวนะฮะถูกเป็นงวดที่7นะฮะถูกงวดที่7ตามสูตร ถ้าชอบสูตรประเภทนี้นะสมาชิกนะผมก็ ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณประเภทที่ผมคำนวณอยู่นี้ ก็สมาชิกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อ นะครับงวดที่จะถึงนี้ได้เลขคี่หรือเลขคู่ที่หลักสิบล่าง นะครับไปดูวิธีคิดแล้วก็วิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันนี่ฮะ10ล่าง วันนี้ได้เลขคู่ นะครับสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาได้เลขอะไรนะได้เลขคู่เหมือนกันงวดนี้ก็ยังเป็นเลขคู่เหมือนกันที่หลักสิบล่าง นะสมาชิกนะ10ล่าง วิธีทำนะนำหลักหมื่น1ครั้ง มาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งได้เท่าไหร่มาบวกเลข8คงที่นะสมาชิกนะ มาบวกกันดูนะฮะ8บวก4ได้เลข2 2บวก0นะฮะก็ได้เลข2นำ2มาบวกเลข8คงที่นะก็จะลงท้ายด้วยเลข0ตำแหน่งแรกที่หลัก10ล่าง0บวกเพิ่มไป2แต้มไว้เลข2 2บวกเพิ่มไป2แต้มไว้เลข4งวดนี้หลัก10ล่างแบบเน้นๆเลย3ตัวนี้มาแน่นอนตามสูตรได้0ได้2ได้4สมาชิก ได้0ได้2ได้4แคปสูตรไว้ได้เลยเด้อสมาชิกเด้อ นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูทำไมผมต้อง ว่าผม นะชุดสรุปผมใช้จริงเดี๋ยวไปดูกันนะสมาชิกนะ เดี๋ยวไปเขียน0นี่ก่อนนะได้0ได้2ได้4นะสมาชิกนะ งวดนี้ยังเป็นเลขคู่อยู่นะครับที่หลัก10ล่าง นะครับเลขคู่ก็ 4 ตัว งวดที่ผ่านมา ได้4 6 8มันออก6งวดนี้นะฮะ สลับว่าได้0ได้2ได้4ได้0 2 4งวดนี้ หลัก10ล่างเด้อใช่ไหมฮะ0 2 4มาตัวหนึ่งแน่นอนนะสมาชิกนะ มาตัวหนึ่งแน่นอนสำหรับตามสูตรนะฮะ0 2 4สมาชิกคิดว่าตัวไหนจะมาก็นำไปพิจารณาเอาเองนะครับสมาชิกนะ ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยเด้อ งวดประจำวันที่16นะฮะทับ7ทับ65ฝากสมาชิกนะ024มาหนึ่งตัวที่หลัก10ล่าง นะครับถ้าหลัก10ล่าง เป็นเลขคู่แบบนี้ไม่ต้องคิดมากฮะ หลักหน่วยล่างก็คือเลขคี่นั่นเอง นะครับเพราะว่าสูตรของผม งวดนี้ เลขต้องเป็นคู่คี่หรือคี่คู่อะไรขึ้นก่อนอะไรลงล่างก็ เลขคู่หรือเลขคี่ ก็แล้วแต่มันต้องเป็นเลขคู่กับเลขคี่หรือเลขคี่กับเลขคู่มันไม่ใช่เลขคี่คี่มันไม่ใช่เลขคู่คู่อะไรแบบนี้นะสมาชิกนะตามสูตรผม ฮะ ทำไมผมถึงว่าสูตรนี้10ล่างผมใช้จริง ผมเขียนไว้เลยใช้จริง นะใช้จริงในงวดที่จะถึงนี่แหละฮะสมาชิกนะ ผมใช้จริงนะครับ ใช้จริงยังไงนี่ฮะ 024 ใช่ไหม นี่ไง024 วางไว้ที่หลัก10ล่างเป๊ะเลยนะสมาชิกนะแต่หลักหน่วยล่างถ้า หลัก10ล่างเป็นเลขคู่หลักหน่วยล่างก็ต้องเป็นเลขคี่ฮะ ชนกันเยอะที่สุดเลขคี่หลักหน่วยล่างก็คือ135จับคู่ชุด นะ ผมเน้นนะครับหลัก10ล่างนี่ผมเน้นไปที่0กับ2นะ4เป็นรองผมไม่เน้นที่ผมเน้นก็คือผมเน้นที่03 05 23 2 25อันนี้ก็คือชุดสรุปล่างผม นะผมจะเอาชุดนี้เป็นหลัก10ล่างนะก็ตามนี้เลยเด่น5กับ3ใครที่ยังไม่ดูชุดสรุปผมมาดูในคลิปนี้ได้นะฮะ นี่ฮะ บน308 526นี่ฮะเด่นบน5กับ8เด่นล่าง5กับ3นะ นี่ฮะก็ตามนี้เลยนะผมสรุปให้แล้วเมื่อวานนี้ตามนี้ชุดสรุป นะครับสมาชิกนะส่วน สูตร10ล่าง ก็ใช้จริงเนี่ยได้024นะสมาชิกนะ ก็ตามนี้ฝากพิจารณาด้วยเด้อสมาชิกเด้อ นะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่13แล้ว14 15 34 15 16อีก 2-3 วันหวยก็จะออกนะ ก็เดี๋ยวผมมี ช่วง 2-3 วันท้ายๆนี้ผมจะมีสูตรเด็ดๆให้สมาชิกเป็นสูตรเสริมให้จะเด็ดขนาดไหนสมาชิกนะอย่าลืมอย่าพลาดนะพรุ่งนี้ นะครับจะเป็นสูตรอะไรนะฮะเด็ดๆนะผมจะคัดมา ให้นะครับก็อยู่ในชุดสรุปยังอยู่ในชุดสรุปนี่แหละฮะแต่ว่าจะมาฟันเน้นๆให้ว่ามันเป็นตัวไหนนะสมาชิกนะก็อย่าลืมอย่าพลาดสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ